สวัสดีครับอยู่ช่องโอเล่ MP2 ครับ วันนี้ผมนัดน้องเมย์เข้ามาครับ ก็วันนี้เป็นวันเกิดน้องเมย์ผมก็นัด น้องเมย์เข้ามาหา เดี๋ยวผมจะมีของขวัญให้น้องเมย์ ครับเป็นของขวัญเซอร์ไพรส์ ผมยังไม่ได้บอกนะว่ามีอะไรให้ เดี๋ยวติดตามกันครับว่าน้องเมย์ มาเดี๋ยวผมจะให้ของขวัญน้องเมย์วันเกิด ครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงก่อน นั่งรอแป๊บนึง เพราะว่าอีก15 นาทีเข้ามางั้นครับ ช่วงนี้ก็ บ่ายๆเนาะอากาศบ่ายๆละเสร็จงานเพิ่งเสร็จงาน เดี๋ยว รอกัน น้องเมย์น้องไอซ์เข้ามา ครับ ตอนนี้ชงกับจุ้ยก็อยู่ที่นี่ครับรีสอร์ท กับพวกเราแล้วก็พี่แดงก็กลับไปแล้วครับกลับไปหลายวันละโอเค อ่ะเดี๋ยวรอติดตามน้องเมย์กันไป โอ้มาแล้วน้องเมย์
ค่ะ
สวัสดีครับน้องเมย์ <laughs> เป็นยังไงได้ข่าววันเกิดเหรอ
ใช่ค่ะวันนี้เป็นวันเกิด
วันนี้มันเกิดใช่ไหม
ใช่ค่ะ19 ปี
19 ปีเลยเหรอโอ้
ใช่ค่ะ
วันเกิดน้องเมย์ครับวันนี้วันเกิดน้องเมย์19 ขวบ19 ขวบเนาะผมก็เลยให้น้องเมย์เข้ามา หานะเอาของขวัญวันเกิด ของขวัญอยากได้อะไร
ไม่รู้ค่ะ
อยากไม่รู้เหรอ
ค่ะแล้วแต่คนให้
เรารู้ไหมพี่จะให้ของขวัญอะไรวันนี้
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เหรอ
ค่ะ
เอาอะไรดีว่าให้อะไรดี ติดลุ้นรอกันเนาะแป๊บนึงค่อยติดตามชมเดี๋ยวเนาะ ค่อยติดตามของขวัญวันเกิดครับน้องเมย์วันนี้ แล้ววันนี้19 ขวบแล้วนะครับ
ค่ะ
วันนี้ไปกินไหนวันนี้ไปกินที่ไหน
ไม่รู้ค่ะน่าจะจัดที่บ้าน
จากที่บ้านเหรอ
ยายไม่ให้ออกจากบ้าน
จากที่บ้านเนาะเดี๋ยวพาหนุ่มๆไปกินได้ไหม <laughs> เอาเล่นครับอยู่บ้านนะไม่กล้าครับ เดี๋ยวยายว่าเนาะ
ค่ะ
ไม่กินนะ นี่มาคนเดียวน้องไอซ์ล่ะ
น้องไอซ์ไม่มาค่ะ
ไอซ์ไม่มาใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ โอ้นี่แต่งตัวน่ารักโน่นนี่แปลกเนาะพี่ชง นี่
ขอบคุณค่ะ
ฮะ แต่งตัว <laughs> แต่ง เห็นรถที่เอาเมื่อกี้เห็นมากับน้องสาวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอาเลยไหมของขวัญอยากเห็นเลยไหม
อยากเห็นแล้วค่ะ
จริงดิ
จริงค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวให้ FC เขาลุ้นก่อนดีกว่าเนาะ FC ลุ้นหน่อยดีกว่ามั้งเห็นเร็วเกินไป
ค่ะ
มานี่ฉันอยากเห็นของขวัญ มันเกิด แป๊บนึง อยู่ ปิดมานี่เข้ามาเมย์ เอาเข้ามา ของขวัญวันเกิดเหรอ เดี๋ยวปิดตาก่อนปิดตา ของวันเกิด
เปิดได้แล้วใช่ไหม
ลืม ได้
อุ้ยขอบคุณค่ะ
<laughs>
อุ้ยน่ารักมาก
ของขวัญวันเกิดครับ
ขอบคุณค่ะ
เค้กวันเกิด นะมีเค้กวันเกิดยังล่ะ
ค่ะ
มี
มีแล้วค่ะ
แล้วยัง
มีแล้ว
มีแล้วเหรอโอ้หลายแสดงว่าก้อนนี้ก้อนเท่าไหร่เนี่ยอีก
<laughs> ตอนที่สามค่ะ
ก้อนที่สาม
ใช่ค่ะ
กินกันหมดไปแล้วเนี่ยก้อนที่สามแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ค่ะ
พอดีเดี๋ยวก็มีน้องใช่ไหมแบ่งน้องกินด้วย
ใช่ค่ะ
มีก้อนที่สามเหรอร้านเดียวกันหมดแล้วป่ะเนี่ย
ร้านนิคมหนึ่ง
ร้านเดียวกันหมดเลยนานาเค้กโอ้โหร้านเดียวกันแล้วรสส้มมียัง
ใช่ค่ะร้านเดียวกัน ยังค่ะ
รสนี้ยังไม่มีนะ ดูแล้วน้องเมย์เป็นคนแบบว่า น้องๆเนาะเลยจัดสีส้ม เค้กส้มน่าจะเปรี้ยวสดใส เหมาะกับน้องเมย์เนาะ
ค่ะ
เปรี้ยวสดใส
หนูเปรี้ยวตรงไหน
เปรี้ยวเนาะ
หนูเปรี้ยวตรงไหน
ก็สดใสดีหรอก สดใสซาบซ่า ลืมซื้อเทียนครับท่านผู้ชม ลืมซื้อเทียนไหมน้อง
เอาเทียนเข้าพรรษา
เทียนไม่น้องเมย์เขามีเค้กสามก้อนแล้วเนาะ เทียนก็มีแล้วเนาะ
ค่ะ
มียัง
มีแล้วค่ะ
รับไว้ของวันเกิด
ค่ะ
ของขวัญวันเกิด <laughs> เค้ก ไม่รู้จะซื้ออะไรให้ไงแถวนิคมมันไม่ค่อยมีอะไรขายเนาะ
ค่ะ
ไม่ค่อยมีร้านขายครับแถวแถวไอ้อำเภอศรีนทรนิคมหนึ่ง ก็ไปดูมาแล้วแต่ว่าพวก ดินสอปากกาคงไม่เอาแล้วมั้งเด็กสมัยนี้เนาะ เสื้อผ้ามันก็ไม่ค่อยมีไงก็เลยไม่รู้ซื้ออะไรให้ ก็ซื้อเค้กให้แล้วกัน มีเขียนชื่อน้องเมย์แล้ว Happy Birthday น้องเมย์
ค่ะ
ก็ เป็นไง ฮะ
ก็ <laughs> ขอขอบคุณพี่โอเล่นะคะสำหรับของขวัญวันนี้ค่ะ ของขวัญวันเกิด
เอาความวันเกิด
ค่ะ
แล้ว
ยังไม่มีใครให้หนูเลยนะ มีพี่โอเล่คนแรกเลย
มีใครให้ยัง
ยังค่ะ มีพี่โอเล่คนแรก
มารีสอร์ทแหละ เดี๋ยวมานี่ก็มาทวงหลายคนหนุ่มๆมีพี่เชษให้ยัง
ยังค่ะ
พี่พัดให้ยัง
ยัง
พัดก็ยังเหรอ
ค่ะ
พัดอยู่ไหนนี่ฮะ พัดเดี๋ยวพัดอาจจะให้ เหล้าไหม เดี๋ยวพี่เชษให้หัวใจแล้วกันพี่เชษ เอาน้องสาวไปไหนน้องสาวอ่ะ
น้องสาวหนูเหรอคะ เขาไปถ่ายรูปค่ะ
เห็ นมาด้วยเมื่อกี้ไง พาน้องสาวไปถ่ายด้วยนะ น้องไอซ์ไปไหนแล้ววันนี้
น้องไอซ์ ไปเที่ยวค่ะ ยังไม่กลับเลย
ไปเที่ยวไม่กลับน้องไอซ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้หนูอยู่บ้านคนเดียว อยู่กับใคร
อยู่กับยายกับตาที่บ้านค่ะ
อยู่ยายกับตา
ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้ได้ข่าวว่าจะไปทำงานไปทำบุญอะไรครับ ไปทำบุญ
บุญที่วัดค่ะทำสังฆทานค่ะ
สังฆทานวันเกิดใช่ไหม
แจกขนมใช่ค่ะ
วันเกิดช่วงไหน
เขาจะจัดช่วงสายๆค่ะประมาณ9 โมง9 โมง 10 โมง
ช่วงสาย9 โมงเหรอ
ค่ะ9 โมง 10 โมงเช้า
9 โมง 10 โมง
ค่ะ
ใครจะไปแจกของขวัญ
หนูค่ะหนูเป็นคนไปแจก
ซื้อแจกเองใช่ไหม
ใช่ค่ะซื้อแจกเอง
ประมาณกี่โมงเผื่อพี่จะได้ถ้าว่างเดี๋ยวจะไปด้วย
9 โมง
ถ้า
10 โมงค่ะ
9 โมง 10 โมงน่าจะว่างนะ
ค่ะ เพราะว่า
น่าจะว่าง
ช่วงเช้า
เดี๋ยวไปสมทบทุนซื้อขนมแจกอีก
ค่ะ
วันเกิดเหรอ
ใช่ค่ะ
ฮะ
วันเกิดพอดีหนูก็เลยซื้อขนมแจก
โอ้ดีว่ะเนาะเด็กสมัยนี้เด็ก19 ปีผมยังไม่รู้แจกอะไรเปล่าไม่ได้แจกแล้วเมาเลยมันเกิด <laughs> เอาเด็ก19 ปีโอ้ยยังมีซื้อขนมไปแจกที่วัดใช่ไหมแจกเด็กๆเหรอ
ใช่ค่ะแจกคนแก่คนอะไรค่ะ
แต่พี่ซื้อไปร่วมด้วยได้ไหมร่วมแล้วก็ไป
ได้
ถ่ายด้วยได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะ
ได้เลยโอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้อาจจะได้ติดตามชมกันนะถ้าผมว่างงานตอนช่วงเช้าไม่มีงานด่วนอะไรก็ เดี๋ยวไป ร่วมกับน้องเมย์นะช่วยกันแจกขนมเนาะ สมทบทุนงบเท่าไหร่ มียัง
งบที่หนูซื้อทั้งหมดเหรอคะ
ใช่
งบที่หนูซื้อทั้งหมด ประมาณ700ค่ะ
700 บาท
ค่ะ
เดี๋ยวดูก่อนพี่สมทบด้วยถ้าพรุ่งนี้ก่อนถ้าว่างไปนะแต่น่าจะไม่มีอะไร
ค่ะ
น่าจะได้ติดตามชมกันครับ
ค่ะ
ที่วัดเขามีงานอะไรพรุ่งนี้
เป็นงานทำบุญค่ะ
งานทำบุญเหรอ
ใช่ค่ะ จะเป็นแบบคนแก่มาฟังเทศน์ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันอะไรพรุ่งนี้วันอะไร
พรุ่งนี้ ไม่รู้ค่ะแต่ว่ามันเป็นงานประจำปีที่บ้าน
อย่าบอกนะวันอังคาร
ค่ะวันอังคาร
วันพระเนาะ <laughs> วันพระครับพรุ่งนี้วันพระ ผมก็ว่าวันพระแหละ ก็เมื่อวานพี่เห็นแสงพญานาคแต่ไม่รู้ว่า มีคนแนะนำให้ผมไปทำบุญด้วยไงก็ว่าจะไปทำบุญที่วัดนี้แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ อาจจะไปทำบุญด้วยกันเนาะ
ค่ะ
<laughs> เป็นไงบ้างขอบคุณ FC หน่อย FC เขา
ค่ะขอบคุณ FC และผู้ติดตามทุกคนเลยนะคะ
ตอนนี้มีคนรู้จักน้องเมย์เยอะนะ ก็คนดูคลิปแรกก็ 2-3 หมื่นเนาะ
ค่ะ
คลิปต่อมาก็เกือบหมื่นแล้ว ก็มีคนติดตามเยอะอยู่นะครับ
ค่ะ
โอเคอ่ะ สุดท้ายนี้ก็ Happy Birthday นะครับน้องเมย์
ค่ะขอบคุณค่ะ
Happy Birthday to you ขอให้น้องเมย์นะ ขอให้น้องเมย์ก็เป็นเด็ก ยังเด็กอยู่นะเป็นเด็กน่ารักสดใสครับ เจริญรุ่งเรืองในที่การงานขอให้มีงานมีการที่ดีทำครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค ก็ พอดี เสร็จแล้วก็เอามาแบ่งให้พี่กินด้วย <laughs> เราเล่นเอาไป โอเค
ค่ะ
ได้ โอเคงั้นคลิปนี้พวกเราก็สองคนก็ลาไปก่อนดีกว่าเนาะน้องเมย์
ค่ะ
ปิดคลิปหน่อย อันนี้บอกไหนบอกมีคำสโลแกนอะไรแรกๆที่บอกมีสโลแกนเปิดคลิปมาว่าจะพูดสโลแกนอะไร สวัสดีน้องเม
สวัสดีค่ะเมนี่ค่ะ
นี่กับไอซี่
พบกับใช่ค่ะ พบกับช่องโอเล่ ME2 ค่ะ
เอาใหม่เริ่มน้องๆเลยนะ
น้องเมนี่ค่ะ
น้องเมนี่
ค่ะ
ถ้ามากับน้องไอ
เมนี่ไอซี่ค่ะ
เมนี่ไอซี่
ค่ะ
<laughs> โอเคโอเค งั้นคลิปนี้ครับพวกเราสองคนนะน้องเมย์ กับโอเล่ครับก็ของขวัญเอาของขวัญวันเกิดมาให้น้องเมย์เรียบร้อยแล้วคลิปนี้ เจอกันคลิปต่อไปครับลาไปก่อนครับเนาะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ